อาโปธาตุพิการหรือแตก คัมภีร์เวชศึกษา ชื่อธาตุน้ำลำดับที่หนึ่งปิดตัง คือน้ำดี แยกเป็นพัทธปิตตะ หมายถึงน้ำดีในฝัก อาการพิการให้มีอาการคุ้มคลั่งเป็นบ้า อพัทธปิตตะ หมายถึงน้ำดีนอกฝักที่ตกในลำไส้ อาการพิการทำให้ปวดศีรษะ ตัวร้อน สะท้านร้อน สะท้านหนาว ตาเหลือง ปัสสาวะเหลือง จับไข้ คัมภีร์โลกคณิธาน ปิดตัง อาการพิการ ทำให้คนไข้คลั่งไคล้ไหลหลง ละเมอเพ้อพก นอนสะดุ้งหวาดหวั่น บางทีให้ลง ดุจกินยารุ ให้ลงเขียว ลงแดง ลงเหลือง ออกมา ทำให้หาสติไม่ได้ คัมภีร์ธาตุวิภังค์ ปิดตัง อาการพิการ ถ้าพิการหรือแตก มีอาการให้หาสติมิได้ คุ้มคลั่งเป็นบ้า ธาตุน้ำลำดับที่สอง เสมหัง คัมภีร์เวชศึกษา น้ำเสลดแยกเป็นสอเสมหะ หมายถึง สอเสมหะในลำคอ อาการพิการให้ไอ เจ็บคอ คอแห้ง เป็นหืด อุระเสมหะ หมายถึงอุระเสมหะที่ปลายกระเพาะต่อกับลำไส้เล็ก อาการพิการให้ผอมเหลือง เป็นดาน เป็นเถา ให้แสบในคออกแห้ง คูถเสมหะ หมายถึงคูถเสมหะที่ออกทางอุจจาระ อาการพิการให้ตกอุจจาระเป็นเสมหะและโลหิต เช่นมูกเลือด คัมภีร์โลกคณิธาน เสมหัง อาการพิการ ให้จับสะบัดร้อนสะบัดหนาวเป็นเวลา บางทีให้ลงท้องเป็นเสมหะ เป็นโลหิตเน่า ให้ปวดมวน คัมภีร์ธาตุวิภังค์ เสมหัง อาการพิการ ถ้าพิการหรือแตก ให้สะบัดร้อนสะท้านหนาว ให้จับไข้เป็นเวลา บางทีให้ลงเป็นโลหิตเสมหะเน่า ให้ปวดมวน ลำดับที่สาม ปุพโพ น้ำเหลือง หนอง หมายถึงน้ำเหลือง หนอง ที่ออกตามแผลต่างๆ เกิดขึ้นเพราะมีเหตุ ช้ำชอกและเป็นแผลเป็นต้น อาการพิการคัมภีร์เวชศึกษา ปุพโพพิการ ทำให้ไอเบื่ออาหาร ให้รูปร่างซูบผอม คัมภีร์โลกคณิธาน ปุพโพ อาการพิการ ทำให้ไหลออกมาเนืองๆ ให้กายซูบผอม กินอาหารไม่รู้รส มักเป็นฝีภายใน7ประการ คัมภีร์ธาตุวิภังค์ บุพโพ อาการพิการถ้าพิการหรือแตก อาการให้ไอเป็นกำลังให้กายซูบผอมนัก ให้กินอาหารไม่รู้รสมักให้เป็นฝีในท้อง ลำดับที่ 4 โลหิตตังคือเลือด หมายถึงโลหิตแดงอย่างหนึ่งโลหิตดำอย่างหนึ่ง อาการพิการคัมภีร์เวชศึกษาให้ตัวร้อนเป็นไข้ให้คลั่งเพ้อให้ปัสสาวะแดง ให้เป็นเม็ดตามผิวหนังเช่นเม็ดประดงต่างๆเป็นปานดำปานแดงและกาฬโรคเป็นต้น คัมภีร์โรคคณิธานโลหิตตังพิการ แพทย์สมมุติว่าไข้กำดาวเพราะโลหิตกำเริบถ้าแตกก็เป็นพิษต่างๆผุดขึ้นมาภายนอกแพทย์สมมุติว่าเป็นรากสาดข้าวไหม้ใหญ่ข้าวไหม้น้อยเปลวไฟฟ้าประกายเพลิงลำลาบเพลิง ที่เรียกชื่อต่างๆเพราะโลหิตกระจายแตกซ่านออกผิวเนื้อส่วนข้างในก็กระทำพิษต่างๆบางทีให้อาเจียนเป็นโลหิตบางทีโลหิตแล่นเข้าจับหัวใจให้คลั่งเพ้อหาสติมิได้ บ้างก็ว่าสันนิบาตโลหิตเป็นเพื่อโลหิตสมุฏฐาน บางทีให้ชักเท้าหงิกมือกำบางทีให้หนาวให้ร้อนบางทีให้ขัดปัสสาวะให้น้ำปัสสาวะเป็นสีดำแดงขาวเหลืองเป็นไปต่างๆ ถ้าแตกตั้งแต่2 ถึง 5 อย่าง จะแก้ไม่ได้โดยเร็วพลันใน 2 ถึง 3 วัน ถ้าเป็นตั้งแต่1หรือ2ให้แก้ดูก่อนที่โลหิตแตกซ่านออกมาที่ผิวเนื้อนั้นท่านให้ประกอบยาที่แก้ไข้เหนือแก้โลหิตทำภายใน ให้โลหิตมากท่านให้ประกอบยาที่แก้ลักกระปิดแก้เถิด คัมภีร์ธาตุวิภังค์โลหิตตังอาการพิการถ้าพิการหรือแตกให้มีอาการดังนี้คือ ให้ในตาแดงดั่งสายโลหิตให้งง และให้หนักหน้าผากเพราะโลหิตกำเริบบางทีให้ผุดภายนอกเป็นวงแดงเขียวหรือเหลืองกระทำพิษต่างๆให้ลิ้นกระด้างคางแข็งแพทย์สมมุติว่าเป็นไข้รากสาดหรือปานดำปานแดงเป็นต้นสมมุติเรียกชื่อต่างๆเพราะโลหิตแตกกระจายซ่านออกผิวหนังบางทีให้อาเจียนเป็นโลหิตหรือลงเป็นโลหิตบางทีโลหิตแล่นเข้าจับหัวใจทำให้คุ้มคลั่งทุรนทุรายให้ละเมอเพ้อพกหาสติไม่ได้แพทย์สมมุติว่าสันนิบาตโลหิตก็ว่าบางทีให้ร้อนให้หนาวบางทีให้ชักเท้ากำมือให้ขัดหนักขัดเบาบางทีให้เบาออกมาเป็นสีต่างๆโลหิตนี้ร้ายแพทย์สมมุติว่าเป็นไข้กำดาวโลหิต ลำดับที่ 5 เสโทคือเหงื่อ หมายถึงน้ำเหงื่อที่ออกตามร่างกายทั่วไป คัมภีร์ เวชศึกษาอาการพิการให้สวิงสวายให้ตัวเย็นให้อ่อนอกอ่อนใจ คัมภีร์โรคนิทานเสโทพิการอาการให้ตัวเย็นขาวซีดให้สวิงสวายหากำลังมิได้คัมภีร์ธาตุวิภังค์เสโทอาการพิการมีอาการให้เหงื่อแตกและเหงื่อตกนักให้ตัวเย็นและให้ตัวขาวซีดสากชาไปทั้งตัวสวิงสวายหากำลังไม่ได้ ลำดับที่ 6 เมโทคือมันข้นหมายถึงมันข้นเป็นเนื้อมันสีขาวออกเหลืองอ่อน มีในร่างกายทั่วไป คัมภีร์ เวชศึกษาอาการพิการให้ผุดเป็นแผ่นตามผิวหนังและเป็นวงเป็นดวงให้ปวดแสบปวดร้อนผิวหนังเป็นน้ำเหลืองไหล คัมภีร์โลกนิทานเมโทพิการ อาการ ดุจโลหิตเสียก็เหมือนกันซึมซาบออกมาทางผิวหนังดุจผด ผุดออกมาเป็นดวงบางทีแตกเป็นน้ำเหลืองให้ปวดแสบปวดร้อนยิ่งนัก คัมภีร์ธาตุวิภังค์ เมโทพิการ มีอาการให้ผิวหนังผุดเป็นวงบางทีแตกเป็นน้ำเหลืองให้ปวดแสบปวดร้อนเป็นกำลังลำดับที่ 7 อัสสุคือน้ำตาหมายถึงน้ำตาน้ำใสๆที่ออก จากตาทั้งสองข้างคัมภีร์เวชศึกษาอัสสุพิการให้ตาเป็นฝ้าน้ำตาไหลตาแฉะตาเป็นต้อคัมภีร์โลกนิทานอัสสุพิการให้ตามัวให้น้ำตาตกหนักตาแห้งตานั้นเป็นดุจเยื่อผลลำไย คัมภีร์ธาตุวิภังค์อัสสุพิการ มีอาการให้น้ำตาตกหนักแล้วก็แห้งไป ให้ลูกตาเป็นดั่งเยื่อผลลำไย ลำดับที่ 8 วสาคือมันเหลวหมายถึงมันเหลวหยดมันและน้ำเหลืองในร่างกายทั่วไป คัมภีร์เวชศึกษา อาการพิการให้ผิวเหลืองให้ตาเหลืองให้ลงท้อง คัมภีร์โลกนิทานวสาพิการ ให้มีอาการกระจายออกทั่วสรรพางกายทำให้ตัวเหลืองตาเหลือง เว้นแต่อุจจาระปัสสาวะไม่เหลืองบางทีให้ลงท้องให้อาเจียนดุจเป็นป่วงลงเพราะโทษน้ำเหลือง คัมภีร์ธาตุวิภังค์วสาพิการอาการ มีอาการธาตุแตกกระจายออกทั่วตัว ให้ตัวเหลืองตาเหลืองบางทีให้ลง และให้อาเจียนดังป่วงลมลำดับที่ 9 เขโลคือน้ำลายหมายถึงน้ำลายในปากคัมภีร์เวชศึกษาเขโลพิการให้เจ็บคอเป็นเม็ดในคอและโคนลิ้นคัมภีร์โลกคณิธานเขโลพิการอาการ น้ำลายเหนียวบางทีเป็นเม็ดยอดขึ้นในลิ้นในคอคัมภีร์ธาตุวิภังค์ เขโลพิการให้มีอาการปากเปื่อยคอเปื่อยน้ำลายเหนียวบางทีเป็นเม็ดยอดขึ้นในลิ้นในคอทำพิษต่างๆลำดับที่ 10 สิงคานิกาคือน้ำมูกหมายถึงน้ำมูกเป็นน้ำใสที่ออกทางจมูกคัมภีร์เวชศึกษาสิงคานิกาพิการให้ปวดในสมองให้ตามัวให้น้ำมูกตกคัมภีร์โลกคณิธานสิงคานิกาพิการให้ปวดในสมองให้น้ำมูกตกให้ตามัวให้ปวดศีรษะคัมภีร์ธาตุวิภังค์สิงคานิกาพิการให้มีอาการปวดในสมองให้น้ำมูกไหลตามัวให้ปวดศีรษะวิงเวียนศีรษะ ลำดับที่ 11 ละสิกาคือไขข้อหมายถึงไขข้อน้ำมันที่อยู่ในข้อทั่วไปคัมภีร์เวชศึกษาละสิกาพิการ ให้เจ็บตามข้อและแท่งกระดูกทั่วตัว คัมภีร์โลกคณิธานละสิกาพิการไขข้อนี้มีอยู่ในกระดูกจะทำให้เมื่อยในข้อ ในกระดูกทุกแห่งดุจคลากจากกันให้ขัดให้ตึงทุกข้อคัมภีร์ธาตุวิภังค์ละสิกาพิการมีอาการกระทำให้เมื่อยในข้อในกระดูกดุจดั่งจะคลาดออกจากกันให้ขัดตึงทุกข้อแก้ยากเพราะอยู่ในกระดูกลำดับที่ 12 มุตตังคือน้ำปัสสาวะ หมายถึงน้ำปัสสาวะ น้ำที่ออกจากกระเพาะปัสสาวะคัมภีร์เวชศึกษามุตตังพิการให้ปัสสาวะสีขาวสีเหลืองสีดำสีแดง คัมภีร์โลกนิทาน มุตตัง พิการอาการให้ปัสสาวะวิปลาสคือแดงเหลือง และเป็นนิ่วก็ดีบางทีเป็นดุจน้ำข้าวเช็ดให้ขัดเบาให้เจ็บหัวเหน่าให้หัวเหน่าฟกเป็นนิ่วเป็นมุตกิจเป็นสันทคาตการขึ้นในมูดให้มูดพิการแปรไปต่างๆคัมภีร์ธาตุวิภังค์มุตตังพิการมีอาการให้ปัสสาวะวิปลาสให้น้ำปัสสาวะสีแดงสีเหลืองดังขมิ้นบางทีขาวดังน้ำข้าวเช็ดให้ขัดเบา ขัดหัวเหน่าหัวเหน่าฟกบางทีเป็นมุตกิจมุตคาตการขึ้น ในมูตรให้มูตรแปลไปต่างๆ